ฉันไม่ชอบที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นมากเกินไป ฉันบอกแกแล้วไม่ใช่เหรอว่า อย่ามาโผล่หน้าให้ฉันเห็นอีกไอ้สารเลว <laughs> สมุดของนายสวยมากเลยนะ ถ้าพวกเขาไม่ชอบคุณ แม้ว่าพวกเขายังไม่รู้จักคุณดีก็ตาม พวกเขาจะปฏิเสธและกลั่นแกล้งคุณในรูปแบบต่างๆ ถ้าพวกเขาแต่งงานกันไม่ได้ลูกที่เกิดมาก็จะเป็นลูกนอกสมรสไม่ใช่เหรอ นั่นแย่มากเลย พวกเขาสมควรได้รับมันไม่ใช่เหรอ พวกเขามีทรัพย์สินอะไรมากมาย ถึงได้พยายามไต่เต้าขึ้นมาเทียบกับนายหนุ่มของเรา ทำไมฉินว่าหยุนถึงโดนคนพวกนั้นรังแกอยู่เรื่อยเลยล่ะ น่าสงสารจัง ถ้าไม่อยากรับผลที่ตามมาก็อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเขา และคนอื่นๆก็จะไม่ช่วยเหลือคุณ ถึงแม้สนิทกัน ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับลูกอีกรีบบอกแม่นะ นอกจากแม่ของฉัน ซึ่งเป็นครอบครัวเดียวกันของฉันแล้ว ก็ไม่มีใครที่จะห่วงใยฉันแบบจริง ๆ เลย ไม่มีใครเลย ยูตง นายจะทำอะไรของนายเว่ยหยุน ฉินเว่ยหยุน พวกนายสองคนนี่อยู่ด้วยกันแทบจะตลอดเวลาเลยหรือไง เดี๋ยวก่อนนะ เกิดอะไรขึ้นกันนะ เรื่องแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนที่ฉันจะเดินทางข้ามเวลามาเลยเนี่ย ดีจังที่นายมาด้วย จะได้ไม่ต้องเสียเวลาตามหานายฉินเว่ยหยุน เรามาทำความเข้าใจเรื่องนี้ให้ชัดเจนกันดีกว่านะ เดี๋ยวก่อนสิ ถ้านายมีปัญหาอะไรก็มาคุยกับฉันเนี่ยหยุดมาก่อเรื่องกับเว่ยหยุนซะฮะฉันนี่นะ โอ้ไม่นะ บนถนนเส้นนี้มัน เด็กสมัยนี้ช่างน่าทึ่งจริง ๆ พ่อแม่ไม่ดุไม่ด่าลูกบ้างเหรอ ชอบไปหาเรื่องคนที่อ่อนแอกว่าแบบนี้เนี่ย เปล่านะครับ ผมมาที่นี่ก็แค่โอกาสทองละ รีบหนีแล้ว เดี๋ยวสิสองคนนั้นทำไมพวกเขาถึงได้ไม่ยอมฟังอีกสักฝ่ายพูดบ้างนะ ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้ตามมาแล้ว รุ่นพี่คนนั้นเนี่ยก็ชอบตามตื้อไม่หยุดเลยนะ เขาไม่ได้ทำอะไรนายใช่ไหมะอ๋อยังหรอก เราเพิ่งเจอกันตอนนายมาถึงพอดี ก็ดีแล้วทำไมว่าหยุนถึงไม่ยอมปล่อยมือล่ะ แทนที่จะปล่อยมือเนี่ย เขากำแน่นขึ้นหรือเปล่า เป็นเพราะว่าเขาประหม่าเกินไปหลังจากที่โดนรุ่นพี่มาหาเรื่องอีกแล้วใช่ไหมะนายเคยบอกฉันก่อนหน้านี้แล้วว่า อย่าห่างจากนายไป นายเองก็อย่าทิ้งฉันไปนะอ๋องั้นพรุ่งนี้นายวิ่ง 3,000 เมตร ฉันจะวิ่งเคียงข้างนายนะ นายก็พยายามเข้าล่ะ เตรียมตัว สู้เขาฉินว่าหยุนว่าหยุน ระวังการใช้แรงด้วยนะว่าหยุนจากห้องเรียนที่2ลงแข่งวิ่ง 3,000 เมตรงั้นเหรอฉินว่าหยุนเหรอ ฉันได้ยินมาว่าเขาเก่งเรื่องกีฬามากด้วยนะ โอกาสดีละ หลังจากฉินว่าหยุนวิ่งเสร็จแล้ว นายก็มากับฉัน สู้ๆว่าหยุนเหลืออีกแค่รอบเดียวเท่านั้นยูตงคอยวิ่งมากับฉันตลอดเหรออาตงนี่นายไม่เหนื่อยบ้างหรือไง ช่างน่าทึ่งจริงๆ การได้เห็นยูตงอยู่เคียงข้างทำให้ฉันมีกำลังใจอย่างมาก อันดับที่หนึ่งต้องมานะฉินว่าหยุน อันดับหนึ่งได้แก่ฉินว่าหยุนจากห้องเรียนที่2ครับ ฉินว่าหยุนสุดยอดไปเลย ฉินว่าหยุนวิ่งไปข้างหน้าเรื่อยๆ แค่ค่อยลดความเร็วลงนะอ๋อฉันบอกแล้วไงว่าว่าหยุนจะต้องได้ที่หนึ่งแน่นอน เจ๋งมาก เว่ยหยุน ยูตง นายไม่เป็นอะไรใช่ไหมะฉันโอเคแล้วนายล่ะฉันโอเคดีพวกนายสองคนเป็นอะไรมาดูเหมือนจะล้มแรงนะนั่นน่ะจับไอ้สารเลวที่ยื่นเท้าออกมานั่นไว้ซะ พับผ่าสิแม่เอ้ยทำอะไรของนายเนี่ยหวังจือเฉินแค่สะดุดนิดหน่อยนะ อ๋อไม่นะขอโทษที อาตงเป็นไงบ้างปวดตรงไหนหรือเปล่าฉันโอเคดีมันเป็นเพียงแค่อุบัติเหตุเท่านั้นล่ะ ว่าหยุนนายบาดเจ็บเนี่ยไม่เป็นไรหรอกมาสิเดี๋ยวฉันจะพานายไปห้องพยาบาล ไปกันเถอะ เป็นแค่แผลเล็กน้อยทายาเดี๋ยวก็หายแล้วฉันจะไปซื้อยาให้นายนะขอบคุณครับคุณหมอหลัว โชคดีที่อาการบาดเจ็บไม่ร้ายแรงมากจู่ๆนายก็สะดุดล้มฉันตกใจแทบแย่ แล้วนายล่ะนายโอเคจริงๆใช่ไหม การที่หวังจือเฉินเอาหัวนายโขกพื้นเมื่อกี้นี้ค่อนข้างจะแรงนะแล้วนายเจ็บปากไหมเปล่าเลยไม่เป็นไร ฉันเป็นคนผิวหนานะไม่ค่อยเจ็บปวดกับอะไรง่ายๆหรอกมาเลยเดี๋ยวฉันจะทายาให้นะจ๊ะได้ครับ หน้ายังแดงอยู่เขารู้สึกไม่สบายใจมากขนาดนั้นเลยหรือไงที่ฉันจูบปากเขาเนี่ย ชัดเจนมันเป็นเพียงอุบัติเหตุ มันเป็นเพียงอุบัติเหตุนี่เป็นเพียงแค่อุบัติเหตุเท่านั้นน่ะว่าหยุนไม่สนใจแล้วทำไมฉันต้องไปสนขนาดนั้นด้วยเล่านอกจากนี้การจูบโดยที่ไม่ได้ตั้งใจก็เกิดขึ้นบ่อยทีเดียวใช่ใช่มันก็เป็นแค่เรื่องปกติมากแน่ๆมีตัวละครแบบนี้ต้องมากมายในโทรทัศน์นิยายอนิเมะแล้วก็เกมด้วยแรงบันดาลใจก็มาจากชีวิตจริงทั้งนั้นล่ะมันเป็นความจริงต้องมีอุบัติเหตุแบบนี้เกิดขึ้นมากมายแน่ๆนั่นสินะพอคิดดูดีๆแล้วคนที่บังเอิญจูบกันในเรื่องนี้นะดูเหมือนว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาทั้งหมดก็ได้อยู่ด้วยกันไม่ใช่เหรอไม่มีทางหรอกไม่มีทางฉันหวังว่าว่าหยุนจะไม่ตกหลุมรักฉันเพราะอุบัติเหตุครั้งนี้นะจ้องมาที่ฉันอีกแล้วเรามาสังเกตว่าหยุนกันก่อนดีกว่าฉันหวังว่าฉันจะคิดมากเกินไปฮัลโหลเกิดอะไรขึ้นเหรออาตงนายยังไม่รีบกลับมาอีกเหรอลืมไปแล้วเหรอว่าคืนนี้มีแข่งนะอ๋อฉันเกือบลืมไปเลยว่ามีการแข่งด้วยว่าหยุนฉันจะกลับไปเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันนะงั้นฉันจะกลับไปกับนายนี่ฉันยังรักษาแผลของเธอไม่เสร็จเลยนะว่าหยุนนายควรจะพักผ่อนที่นี่ก่อนนะถ้างั้นนี่สำหรับนายนะนี่คือที่คาดหัวที่นายใส่เมื่อกี้นี้เหรอใช่นายต้องการใส่มาได้สิ ใกล้มาก สู้เขานะ ฉันไปแล้วนะเดี๋ยวฉันจะกลับมาหานายทีหลังอะได้ ตอนนี้ฉันรู้สึกประหม่ามากเกมกำลังจะเริ่มแล้วรีบไปให้ถึงที่นั่นให้เร็วที่สุดดีกว่าเรียบร้อยแล้วจ้ะขอบคุณมากครับฉันสงสัยจังว่าการแข่งขันของยูตงเริ่มขึ้นแล้วหรือยังนะว่าจะไปเชียร์เขาสักหน่อยดูซิว่าใครมาไม่ใช่ว่านี่คือฉินว่าหยุนที่เพิ่งจะล้มตอนวิ่งเหรอ นั่นคือคนพวกนั้นที่ยื่นเท้าออกมาใช่ไหมไม่รู้สิ นายคิดว่าไงช่างเถอะ ฉันไม่อยากเสียเวลาไปกับพวกนี้ ฉันไปหายูตงดีกว่า ฉันแค่ต้องการสั่งสอนนายก็แค่นั้น แต่คาดไม่ถึงเลยว่าหลินยูตงจะล้มลงมาด้วยนะ ถือว่ายิงนัดเดียวได้นกสองตัว ดูเหมือนตอนนี้เขาจะกำลังแข่งอยู่นะ เราจะได้รู้กันหลังการจบการแข่งขัน จึกกุยดูนั่น ฉินว่าหยุดละ อ๋อทำไมเธอถึงเฉยเมยจังอะไม่ใช่ว่าก่อนหน้านี้เธออยากจะเพิ่มเขาบนวีแชทไม่ใช่เหรอ ฉันไม่อยากคิดถึงเรื่องนั้นในตอนนี้ ทำไมอะเขาปฏิเสธอย่างชัดเจนที่จะเพิ่มฉันเป็นเพื่อนในวีแชทโดยไม่แม้แต่จะเหลียวมองฉันเลย ความประทับใจที่ฉันมีต่อเขาลดลงอย่างเร็ว และฉันก็หมดความสนใจหมอนั่นไปแล้ว อย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่ว่าเขามีแฟนแล้วเหรอ ถึงได้ไม่ค่อยสุงสิงกับผู้หญิงคนอื่นนะ ดูเหมือนเขาจะไม่มีแฟนแต่ใครจะรู้ล่ะ บางทีเขาอาจจะไม่สนใจผู้หญิงก็ได้ จะดึงดูดสาวๆได้ยังไงเหรอ ใช่ ฉันได้ยินมาว่ามีผู้หญิงหลายคนมาสารภาพรู้สึกกับฉินว่าหยูเนอะแสดงว่าเขาคงจะเก่งเรื่องจีบสาวมากแน่ๆใช่ไหมไม่นะ ไม่ใช่แบบนั้นหรอก เขาคบแต่กับผู้ชายเท่านั้น นายเห็นเขาอยู่กับผู้หญิงบ่อยๆไหมล่ะ ใช่ ฉันเห็นแบบนั้นบ่อยๆเลย อ๋อจริงสิ สาวๆเขามักจะขอเบอร์ติดต่อของเว่ยหยุนกันบ่อยๆก็แค่นั้นละยังไงก็เถอะเว่ยหยุนก็ไม่ได้ค่อยคุยกับผู้หญิงพวกนั้น และไม่เคยมีแฟนมาก่อนด้วย นายเข้าใจผิดแล้วล่ะ เออไม่ใช่แบบนั้นหรอกเหรอ ที่รุ่นพี่คนนี้ไปกวนเว่ยหยุนเพราะจะถามเรื่องแบบนี้งั้นเหรอ เป็นไปได้ไหมว่าเขากำลังโกหกฉันด้วยเจตนาแอบแฝงเพียงเพื่อที่จะได้ใกล้ชิดเว่ยหยุนทำไมนายถึงมองฉันแบบนั้นล่ะ นายไม่เชื่อฉันเหรอ ก็ลองคิดดูบ้างสิ ฉันเคยทำอะไรผิดให้กับพวกนายมีแต่พวกนายสิ ฉันยังพูดไม่ทันจบสักประโยค พวกนายก็รีบพากันหายไปกลางคันตลอดเลย ดูเหมือนว่าที่เขาพูดมันจะจริงนะ อ๋อ ฉินว่าหยุนเขาออกไปแล้วจ้ะ ไปแล้วเหรอครับ เขาบอกว่าจะรอฉันที่ห้องพยาบาลไม่ใช่หรือไง ว่าหยุนไปไหนเนี่ย ติดต่อทางมือถือก็ไม่ได้ ไม่ใช่ว่าเขากลับไปเรียนแล้วหรือไง ก็อาจเป็นไปได้ นี่ แล้วฉันจะทำให้ผู้หญิงมาสนใจแบบนั้นได้ยังไงกันแน่แล้วทำไมนายถึงพยายามอย่างหนัก เพื่อที่จะดึงดูดใจผู้หญิงขนาดนั้นล่ะ ก็เพราะว่าฉันมีผู้หญิงที่ฉันชอบแล้วยังไงล่ะ ตอนที่ฉันเห็นเธอ ฉันจะประหม่าจนพูดอะไรไม่ออกเลยเวอร์ไปไหมเนี่ย อะไรนะ นายบอกว่าไม่เคยชอบใครมาก่อนเลยเหรอ ถูกต้องแล้วล่ะ ไม่แปลกหรอก เดี๋ยวนายก็รู้เองล่ะ ถ้าเกิดว่านายมีคนที่นายชอบ เมื่อนายได้คุยกับเขา เซลล์ทุกส่วนในร่างกายของนายก็จะตึงเครียดขึ้นมา จริงปะแต่ฉันรู้สึกแบบนั้นตอนที่ว่าหยุนชอบฉันก่อนหน้านี้ด้วย การคุยกับฉันก็เหมือนทุกวัน ฉันไม่ได้รู้สึกอะไรเลย มันทำให้เขากังวลใจหรือเปล่า การชอบใครสักคนนั้นมันรู้สึกยังไงเหรอ ก็เหมือนใครบางคน นายจะรู้สึกมีความสุขเป็นพิเศษเมื่อได้เห็นเขา ดวงตาของนายก็จะมองเห็นแค่เธอเพียงคนเดียว แล้วก็เฮ้แล้วอะไรต่อล่ะ หลินยูตอง สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้ว บังเอิญจัง รู้สึกเหมือนได้เจอเธอบ่อยจังเลยนะช่วงนี้เนี่ย ก็ฉันไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาของโรงเรียนนะ เพราะแบบนั้นฉันถึงเดินไปเรื่อยๆได้ ว่าแต่เธอเห็นว่าหยุนบ้างมะ ฉินว่าหยุนน่ะเหรอ ฉันเพิ่งเห็นเจ้าชูเชิงจืออยู่กับกลุ่มหนึ่ง ที่เหมือนกำลังจะหาเรื่องเขาอยู่ ฉันต้องเก็บความลับของเจ้าบ้านนั่นเอาไว้ด้วยเหรอเนี่ย พอดีว่าเขาได้รับบาดเจ็บและเราก็ไม่รู้ว่าเขาไปที่ไหนหลังจากออกจากห้องพยาบาลน่ะฉินวหยุนได้รับบาดเจ็บงั้นเหรอ ฉันคิดว่าฉันเห็นเขาอยู่ใกล้ๆโกดังเมื่อกี้นี่เองนะ ขอบใจนะ ฉันจะรีบไปหาเขานะ ลาก่อน ลาก่อนจ้ะ ยังไงก็เถอะมันก็ไม่ใช่เรื่องอะไรของฉันอยู่แล้ว ไม่ว่าฉันจะเก็บเป็นความลับหรือไม่ ก็ไม่ใช่เรื่องอะไรของฉัน ฉันไม่สนใจโกดังเหรอว่าหยุนจะไปทำอะไรในที่แบบนั้นกันล่ะ นี่นาย เอ๊ะ นายรู้จักสู้จุกุยดีมากขนาดนั้นเลยหรือไงเหรอเราไม่ได้สนิทกันขนาดนั้น นายทำบ้าอะไรอยู่เนี่ย ไอ้สารเลวนี่ นายคุยกับเธอมากขนาดนั้นเลยเหรอฉันน่ะ ฉันยังไม่เคยมีโอกาสได้คุยกับเธอเลยด้วยซ้ำ เป็นไปได้ไหมว่านายจะชอบสู้จือกุย ใช่แล้วล่ะ ไม่แปลกใจเลยที่นายเงียบไปกระทันหันแบบนั้นน่ะฉันบอกแล้วไงว่าฉันรู้สึกประหม่าแย่แล้ว ครั้งหน้าฉันจะต้องคุยกับเธอให้รู้เรื่องแน่นะรุ่นพี่คนนี้ก็ดูไม่เลวเลยโอ้นายน่าจะบอกให้เร็วกว่านี้นะ เดี๋ยวฉันจะได้แนะนำวิธีจีบเธอให้ จริงเหรอ น้องชายที่ดีที่สุด พี่ชายเยี่ยมยอด เอ๊ะว่าหยุน นายไปไหนมาเนี่ย ฉันแทบจะตามหานายทุกที่เลยนะ เมื่อไหร่เรื่องนี้จะจบสักทีล่ะฮะนายหมายถึงฉันเหรอเดี๋ยวสิว่าหยุน เรามีเรื่องเข้าใจผิดกันนิดหน่อยนะ เข้าใจผิดเหรอ เขาแค่ต้องการถามนายก็แค่นั้น เขาไม่ได้หมายความถึงอย่างอื่นนะ ถามฉันเหรอนายเชื่อเรื่องนั้นเหรอ แต่ฉันคิดว่าเมื่อกี้นี้เขาเพิ่งจะเป็นแบบนั้นจริงๆนะ นายก็ลองถามเขาดูสิ เขาเพิ่งจะสั่งให้ลูกน้องของเขาทำอะไรลงไป ลูกน้องเหรอ สู้เฉิงจือ พาพวกพ้องไปเจอกับเว่ยหยุน โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากฉันงั้นเหรอ ต้องกลับไปดูทางนั้นหน่อยแล้ว เว่ยหยุน นายคิดว่าลูกน้องของเขาทำอะไรบ้างเหรอ ไม่มีอะไรมากหรอก แค่นิดหน่อยนะ ไร้มารยาทชะมัด ลูกพี่ ลูกพี่ นี่พวกนาย ใครกันที่จะบอกฉันได้ว่าทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น นายเป็นไงบ้างล่ะ เขาทำอะไรกับนายไหม เปล่า เขาแค่คุยกับฉัน 2-3 นาทีเอง ถ้าเขาทำอะไรไม่ดีกับนาย นายต้องรีบบอกฉันนะ ยังไงก็เถอะ ฉันคิดว่าเขาคนนั้นคงไม่ได้ตั้งใจทำร้ายพวกเราหรอกนะ ลองไว้ใจเขาดูอีกสักครั้งนะ ว่าหยุน นายจะทำอะไร ฉันเดินไหวนะ แล้วถ้าจับมือล่ะ เอ๊ะทำไมอะ เมื่อก่อนนายก็เคยจับมือฉันไม่ใช่เหรอ เอ้ย ตอนนั้นก็เพราะว่าฉันต้องรีบลากนายออกไปไง ปกติใครเขาจะจับมือกันเล่า นายเกลียดการจับมือเหรอ โธ่ไม่ได้เกลียดสักหน่อยนี่ การจับมือกันมันไม่เหมาะสมใช่ไหมอ่ะใช่ แบบนั้นล่ะ ทำไมว่าหยุนถึงยืนกรานที่จะจับมือขนาดนั้นล่ะ ล้อเล่นหน้ากลับไปเรียนกันได้แล้วอ่ะเฮ้ย มันก็แค่เรื่องน่าตลกนะ ฉันเกือบจะคิดว่าว่าหยุนแอบชอบฉันอีกแล้ว การเป็นชายแท้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย น่าเหลือเชื่อฮะ เมื่อกี้ฉันอารมณ์ไม่ดีสุดๆเลย แต่ดูเหมือนทันทีที่ฉันเห็นยูตงแล้ว ปฏิกิริยาต่างๆของเขา อารมณ์ของฉันดูเหมือนจะดีขึ้นหลังจากนั้น ความรู้สึกนี้น่าทึ่งมาก แต่สุดท้ายแล้ว สาเหตุที่ฉันอารมณ์ไม่ดีเมื่อกี้นี้คาดไม่ถึงเลยหลินยูตงก็ล้มลงด้วย ถือเป็นการยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวชัดๆ ดูเหมือนตอนนี้เขาจะกำลังแข่งอยู่นะ เราจะได้รู้กันหลังจากการแข่งขันจบลงแล้ว เขาเป็นรายต่อไปที่จะได้รับผลกรรม ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะยูตงที่เป็นครั้งแรกที่ฉันทำแบบนี้ เพราะคนนอกครอบครัว อะไรทำให้ฉันทำอะไรโดยไม่คิดหน้าคิดหลังแบบนี้นะ เรื่องจริงเหรอ น่าเหลือเชื่อฮะ การแข่งขันกีฬาของโรงเรียนผ่านไปเร็วมาก การแข่งขันกีฬาของโรงเรียนครั้งต่อไปจะจัดขึ้นตอนไหนเหรอ1 ปีต่อจากนี้ไง ถ้าไม่มีการแข่งขันกีฬาของโรงเรียน ฉันจะผ่านปีนี้ไปได้ยังไงเนี่ยโอ้ชีวิตอันรุ่งโรจน์ของฉันจบลงแล้วพร้อมกับการแข่งขันกีฬาของโรงเรียนใกล้จะสอบปลายภาคแล้ว พวกนายก็เรียนรู้จากฉินเว่ยหยุนไม่ได้หรือไงเว่ยหยุนตั้งใจเรียนหนังสือมาตลอดทั้งปี นายทำแบบฝึกหัดในสมุดแบบฝึกหัดหลายรอบแล้วหรือยัง เกือบแล้วล่ะ เขาทำแบบนั้นหลายรอบจริงๆเหรอ ฉันไม่เข้าใจเลย การเรียนทั้งวันมันน่าสนใจตรงไหน เกิดอะไรขึ้นเหรอ ผมของนายดูหยิกสวยจังเลย สัมผัสแล้วคงจะรู้สึกดีแน่ๆแล้วสัมผัสแล้วรู้สึกดีไหมล่ะ ก็นุ่มนะ นุ่มจริงๆด้วยฮะ ไหนฉันขอลองหน่อยสิทำไมได้ถึงยอมให้ฉินเว่ยหยุนแตะอย่างเดียวล่ะ ไม่ยอมให้พวกเราแตะเลยเหรอ ใครอนุญาตให้นายมาแตะต้องตัวฉันแบบนั้นกันล่ะ ทำไมมีแต่ฉันคนเดียวที่ได้รับอนุญาตให้แตะต้องมันนะ ไม่สิ แล้วฉันจะไปแตะผมของยูตงทำไมกัน รู้สึกเหมือนหลังจากการประชุมงานกีฬาของโรงเรียน ดูเหมือนนายจะสั่งสิ่งนั้นทุกครั้งเลยใช่ไหมะฉันชอบกินเจ้านี่นะ จู่ๆฉันก็เกิดความอยากรู้เกี่ยวกับยูตงมากขึ้นเรื่อยๆ ปกตินายออกไปข้างนอกตอนเช้ากี่โมง ออกไปเหรอ ขอคิดดูก่อนนะ ถ้าเป็นผู้หญิงที่ชอบฉัน ฉันคงพยายามหลีกเลี่ยงการติดต่อกับพวกเขามากเกินไปแล้วล่ะ และฉันก็มักจะนอนตื่นสายด้วย แต่ฉันไม่ได้รู้สึกรังเกียจยูตงเลยแม้แต่น้อย ทำไมยูตงถึงชอบฉันกันนะ ลูกรัก ได้เวลาดื่มนมแล้วจ้า อย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอนะจ๊ะ ครับ ผมเพิ่งทำการบ้านเสร็จครับ นั่นเป็นรูปที่ถ่ายในงานกีฬาของโรงเรียนของลูกใช่ไหมจ๊ะ ใช่ครับ เพื่อนร่วมชั้นเพิ่งส่งมาให้ผมนะ โอ้พระเจ้า ลูกกับยูตงน่ารักจังเลย ส่งรูปมาให้แม่ด้วยนะ ครับ อ๋อใช่ ฉันลืมไปอีกรูปนึงนะ เอ๊ะ มีรูปใหม่มาด้วยเหรอจ๊ะ เปล่านี่ครับ โอเค งั้นก็อย่าลืมส่งรูปมาที่หลังนะจ๊ะ ได้ครับ เฮ้ย หลินยูตง ลูกสกปรกมากเลยนะ รีบเช็ดเลย ครับ ทำไมถึงถ่ายรูปนี้ล่ะ นี่ไม่ได้ส่งรูปให้คนอื่นใช่ไหมะ ไม่ต้องห่วง ฉันให้เฉพาะคนที่อยู่ในรูปเท่านั้น แล้วว่าหยุนก็ได้รับรูปนี้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมะ โชคดีที่ฉันไม่ได้ส่งต่อให้คนอื่น ทำไมถึงได้จูบแม่นขนาดนั้นนะ ทำไมนายถึงส่งรูปแบบนี้มาให้ฉัน รูปนี้มันเกิดอะไรขึ้นเหรอ เฮ้ยเธอมาอยู่ที่บ้านฉันได้ไงเนี่ย ก็ใกล้ถึงเวลาสอบปลายภาคแล้ว ฉันเลยมาเอาเครื่องเล่นเกมของฉันคืนน่ะ เพื่อที่จะให้นายได้ตั้งใจเรียนได้เต็มที่ แล้วรูปเมื่อกี้นี้คืออะไร อ๋อ นั่นเป็นเพียงแค่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นหลังจากการจบการแข่งขันก็แค่นั้นนั่นล่ะ ส่งมาให้ฉัน นี่แบบนั้นคงไม่ได้หรอก ฉันจะส่งรูปถ่ายคนอื่น โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของได้ยังไงเล่า ฉันก็เป็นน้องสาวของหลินยูตงนะ ฉันจะเป็นคนอื่นได้ยังไงเล่า ไม่มีทางนะ ฉันจะปกป้องศักดิ์ศรีของเขา ฉันจะให้นายยืมเครื่องเล่นเกมต่ออีก1 สัปดาห์ได้มะ1 เดือนเป็นไง ฉันต้องไปสอบปลายภาคนะ ไม่ใช่มาเล่นวิดีโอเกมนะ ชิงั้นขอฉันดูอีกครั้งได้มะ ก็ได้ ส่งมาให้ฉัน ไม่เอานะ ฉันลืมคืนหนังสือการ์ตูนของยูหลิงให้เธอเนี่ย ยูหลิง เขาไม่อยู่นี่เหรอ เขาไปหาเจ้าหวังแน่ๆทำไมถึงมีคำอะไรเยอะจัง นี่เป็นเรียงความหรือเปล่า นี่คือลักษณะของนักเรียนที่เรียนเก่งใช่ไหมะซื้อคอมพิวเตอร์มาใช้เรียนหนังสือเนี่ย ปัจจุบันนักเรียนมัธยมต้นเขาเขียนอะไรกันอยู่เนี่ย ฉันขอดูหน่อยละกัน แก้มของหลินยูตงแดงก่ำเว่ยหยุน นายกำลังทำอะไรอยู่อะเอ๊ะ ริมฝีปากของฉันยังคงร้อนเล็กน้อย จากการถูกฉินเว่ยหยุนจูบ หลินยูตงไม่เข้าใจว่าทำไมเพื่อนสนิทของฉันถึงทำแบบนี้กับฉัน ในห้องอุปกรณ์ออกกำลังกายอย่างกระทันหัน อะไรเนี่ย นี่มันเขียนว่าอะไรกัน สีหน้าของฉินเว่ยหยุนเคร่งขรึมขณะที่เขาค่อยๆ ขยับใบหน้าเข้าไปใกล้หลินยูตง เขากระซิบข้างหูของหลินยูตงว่า นี่นายเข้ามาในห้องฉันทำไมเนี่ยวะนี่เธอกลับมาแล้วเหรอ ฉันมาที่นี่เพื่อคืนหนังสือการ์ตูนเธอยังไงล่ะ คืนหนังสือเสร็จแล้วก็รีบออกไปซะสิ ใครอนุญาตให้นายเข้ามาห้องของฉันโดยไม่ได้รับอนุญาตกันนะฮะ นี่เธอทำกับพี่ชายของตัวเองแบบนี้ได้ยังไงกันน่ะฉันไม่รู้ หลินยูหลิง เธอกำลังเขียนอะไรในคอมพิวเตอร์ของเธอกันนะว่าไงนะ นายอยากให้ฉันเขียนอะไรเหรอ เปล่า ไม่มีอะไรหรอก งั้นก็ไสหัวไปซะ ถ้าฉันอ่านไม่ผิด นั่นต้องเป็นแฟนฟิกเกี่ยวกับฉันกับฉินเว่ยหยุนในฐานะคู่รักกันแน่ๆใช่ไหมะเฮ้ยทำไมน้องสาวของฉันถึงเขียนเรื่องอะไรแปลกๆแบบนี้กันน่ะ เกิดอะไรขึ้นเหรอ ดูเหมือนนายจะรู้สึกเศร้ามากเลยอ๋อไม่มีอะไรหรอก น้องสาวของฉันเขียนแฟนฟิกเกี่ยวกับฉันกับพี่ชาย เป็นคู่รักกัน และดูเหมือนว่าฉันจะถูกเว่ยหยุนจูบโดยบังคับด้วย เธอคิดว่าฉันกับเว่ยหยุนเหมาะสมกันเหรอ ทำไมล่ะ เป็นไปได้ไหมว่าเธอเองก็คิดว่าเว่ยหยุนชอบฉัน เป็นไปได้ไหมว่าเว่ยหยุนจะตกหลุมรักฉันแล้ว และยูหลิงก็สังเกตเห็น มีคำกล่าวว่าเมื่อใครสักคนชอบอีกคนนึง คนคนนั้นอาจไม่รู้ตัว แต่บุคคลที่สามจะสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนกว่าเว่ยหยุนชอบฉันหรือเปล่า แต่ฉันไม่ทันสังเกตจ้องมาที่ฉันอีกแล้ว เกิดอะไรขึ้นเหรอ ทำไมนายถึงจ้องฉันแบบนั้นน่ะทำไมนายถึงดูแปลกขนาดเนี้ยหรอไม่ใช่นายหรือไงที่จ้องฉันน่ะน่าสินะ คงจะเป็นฉันเองนั่นแหละ หลังจบเกม ฉันก็เหมือนจะเหม่อลอยไปแบบไม่รู้ตัวเลยว่าจ้องมองเว่ยจุนอยู่นานแค่ไหนกัน คนแปลกๆคนนั้นก็คือตัวฉันเอง โอ้หลินยูตง ฉันเจอนายแล้ว